คนอื่นนะครับถ้าไปเนปาลนะครับก็ไปปีนเทือกเขาหิมาลัยแต่พวกผมเนี่ยครับทีมหมอเนี่ยก็จะไปปีนเทือกเขาหิมาลัยโดยการไปผ่าตัดคนไข้ทำให้คนไข้ปลอดภัยสามารถกลับมาเดินได้เนี่ยถือว่าพวกผมทำภารกิจปีนเทือกเขาหิมาลัยในใจของพวกผมได้สำเร็จมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับเรื่องการผ่าตัดคนไข้ไม่ใช่บอกว่าเราจะผ่าปุ๊บผ่าได้เลยมันต้องให้พร้อมมากที่สุด โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมีชักโครกอยู่ประมาณ 3-4 ที่เองครับเพราะการผ่าตัดไปเนี่ยจะไปนั่งยองเนี่ยก็ลำบากครับประตูทางเข้าห้องน้ำก็เล็กแคบมากเลยประมาณ 60 เซนนะครับแทบไม่มีใครใช้ cane ใช้ walker ดีๆเลยนะครับก็เป็นไม้ยันไม้แบบบ้านๆเลยครับก็คือเรื่องของสุขลักษณะอนามัยก็ต้องไปเตรียมให้ดี การเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์โดยปกติแล้วในประเทศไทยเราใช้อุปกรณ์1คนเนี่ยใช้ประมาณ8ถาดแต่ว่าภารกิจของการไปผ่าตัดที่ต่างประเทศเนี่ยเราต้องพยายามลดไอ้8ถาดนั่นน่ะเหลือประมาณ 1-2 ถาดพยาบาลที่เขาเตรียมเครื่องมือในห้องผ่าตัดนะครับเตรียมเครื่องมือวันหนึ่งนะครับก็ต้องไปนึ่งนะครับเครื่องนึ่งเนี่ยโรงพยาบาลเนี้ยก็จำเป็นต้องซื้อใหม่เพื่อโครงการนี้โดยเฉพาะเลยนะครับคนไข้ที่เราจะผ่าตัดประมาณ10 กว่ารายต่อวันนะครับ2วันก็30 กว่ารายเนี่ยครับซึ่งเขาต้องเพิ่มทั้งคนเพิ่มของเพิ่มทุกอย่างในฐานะที่ผมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กีรตินะครับและอาจารย์เป็นผู้นำนะครับนอกจากจะเป็นผู้นำของผมแล้วเนี่ยก็จะเป็นผู้นำของทุกคนทุกอย่างเนี่ยไม่สามารถเกิดได้ด้วยตัวคนเดียวเราจะเก่งคนเดียวไม่ได้ เราต้องไปกันเป็นทีมนะครับงานนี้ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นพระเอกต้องทำให้เป็นทีมทุกอย่างต้องเป็นจิ๊กซอว์มาประกอบร่วมกันถึงจะสำเร็จได้ผลได้ครับ นอกจากการไปผ่าให้แล้วเนี่ยเรายังไปสอนหรือไปถ่ายทอดความรู้นะครับให้กับทั้งพยาบาลหมอนักกายภาพทีมวิสัญญีครับทั้งพยาบาลและแพทย์ซึ่งอันนี้มันเป็นขั้นตอนที่ ท่านอาจารย์เกียรติเนี่ยครับช่วยดูแลทั้งหมดดูได้ครอบคลุมแล้วก็ครบหมดทุกองค์ประกอบของคนไข้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำให้คนไข้ครบหมดองค์ประกอบเนี่ยมันเป็นภารกิจที่ยากมากมันท้าทายครับแต่ไม่เกินความสามารถขอให้ทุกคนนะครับช่วยส่งกำลังใจไม่ว่าจะกำลังทรัพย์ส่งมาเลยครับทาง Love for Humanity นะครับหรือว่าก้าวแรกของพระบรมศาสดาครับโครงการดีๆอันนี้นะครับ